เพียงแค่หนึ่งแก้วนะคะ บอนสีของเราสีจะสวยสดแบบนี้ค่ะ ต้นไม้ดื่มต้นไม้กินนะคะ ต้นไม้ก็แข็งแรงสดชื่นเหมือนกับคนเลยค่ะ แปะเข้ากันเสร็จแล้วนะ โอ้โหกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เทลงไปแล้วนะคะ ลดลงไปเลย แตกพุ่มแตกหลอดได้ไวค่ะ แถมยังกัดสีได้สวยใบของเขานะคะ ก็สดชื่นอยู่เสมอ สดชื่นตลอดเวลาค่ะ แทงหลอดออกมานะคะ ผลปรากฏว่านี่ค่ะโหแดงมาเลยค่ะเพื่อนๆนี่ป้ายแดงมาเลยนะคะนี่ นี่บอนสีของเราแข็งแรงค่ะ ด้วยสูตรนี้ค่ะ LadyBanna สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้ มาพบกับพี่แลมมี่เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพี่แลมมี่ก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวไปสู่ฤดูร้อนนะคะ ช่วงหน้าหนาวถึงหน้าร้อนเนี่ยอากาศก็จะเป็นสองแบบนะคะ ก็จะมีร้อนบ้างหนาวบ้างนะคะ บอนสีของเราก็เลยมีสภาพแบบว่าบางท่านก็จะมีใบเหี่ยวบ้างใบเฉาบ้าง แล้วก็จะมีรอยใบไหม้บ้างนะคะ บางท่านบอนสีก็จะมีใบร่วงใบตกใบเหี่ยวเฉาใบซีดสีซีดนะคะ เราก็มี วิธีที่จะทำให้บอนสีของเราตั้งตรง แถมยังทำให้บอนสีของเราแตกหลอดขึ้นมาใหม่ๆ ได้เหมือนกันค่ะ วิธียังไงนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ เพียงแค่หนึ่งแก้วนะคะ บอนสีของเราสีจะสวยสดแบบนี้ค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุของเรานะคะก็มีนี่เลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็เป็นสปอนเซอร์ค่ะ สปอนเซอร์นี้นะคะเขาก็จะมีประโยชน์กับพืชนะคะ เพราะว่าในสปอนเซอร์เนี่ยเขาจะมีซูโครส แลคโตส โซเดียมคลอไรด์ โพแทสเซียมคลอไรด์ค่ะ ในนี้นะคะสามารถนำไปบำรุงพืชผักของเราได้ค่ะนำไปบำรุงบอนสีนะคะ บอนสีของเรานี่ค่ะ สีสวยค่ะ บอนสีก็จะแทงหลอดได้เร็วค่ะ แถมยางใบของเขานะคะ สดชื่นดีด้วยค่ะ เพราะว่าเขาได้รับวิตามินจากเกลือแร่นี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ต้นบอนสีของเรานะคะ มีต้นที่สวยแบบนี้ค่ะ ชายชนนะคะกำลังแทงหลอดขึ้นมาใหม่ค่ะ เราก็ใช้สิ่งนี้เลยค่ะ สปอนเซอร์ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี้นะคะจะใช้หน่อยก็ได้นะคะ ผงชูรสเนี่ยเขาจะมีกรดอะมิโนนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อพืชค่ะ เร่งรากเร่งลำต้นให้แข็งแรงค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนมจืดค่ะ นมจืดนี้นะคะ สามารถทำให้ต้นพืชของเรานะ เจริญเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ สามารถนำไปรดพืชรดผักรดผักผลไม้ของเรานะคะ ได้ทุกชนิดค่ะ แถมยังบำรุงบอนสีของเรา ให้บอนสีของเราใบของเขาไม่แห้งเหี่ยวใบของเขาสดอยู่ตลอดเวลาค่ะ แถมยังสีสวยด้วยค่ะ ด้วยนมจืดค่ะ นมจืดผสมกับผงชูรสแล้วก็ผสมกับสปอนเซอร์นี่ โอ้โห สุดยอดค่ะเพื่อนๆ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่ผงชูรสลงไป ครึ่งช้อนค่ะ นี่ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ เครื่องดื่มสปอนเซอร์ค่ะ สปอนเซอร์ค่ะ คนกินก็สดชื่นค่ะ แถมยังร่างกายแข็งแรงค่ะ ต้นไม้ดื่มต้นไม้กินนะคะ ต้นไม้ก็แข็งแรงสดชื่นเหมือนกับคนเลยค่ะ เราใส่ลงไปสี่ช้อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ใช้ครั้งต่อไปได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะใส่ นี่ค่ะ นมจืดค่ะ นมจืดนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อพืชมากมายค่ะ เราก็จะตัดตรงนี้ออกนะคะ อ่า เราจะใส่นมจืดลงไปประมาณแปดช้อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นมจืดถ้าเราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ หรือว่าจะกินก็ได้นะคะ อันนี้เราก็สามารถนำไปใช้ครั้งต่อไปได้ค่ะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้ผงชูรสละลายค่ะ แล้วก็ให้ผงชูรสเนี่ยไปผสมกันกับนมจืดและสปอนเซอร์นะคะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะนำไปหมักก็ได้นะคะ สูตรนี้น่ะ หมักใช้แล้วนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าเวลาปิดฝาไว้เนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนะ เพื่อนๆต้องคลายฝากดด้วยนะคะ นี่ เข้ากันเสร็จแล้วนะ โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ น่ารับทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะนำไปผสมน้ำค่ะ เราใช้น้ำเปล่า สิบ ลิตรค่ะ แล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปแล้วนะคะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้นะคะ บำรุงพืชผักของเราให้เติบโตขึ้นมาได้อย่างสวยงามค่ะ แถมยังเป็นการป้องกันโรคใบจุดใบด่างใบดำด้วยนะคะ เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ตักใส่บัวไปรดพืชผักของเราได้ค่ะ แล้วก็นำไปราดรดที่บอนสีของเราได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เราใช้เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ ห่างกัน สามสี่ วันต่อครั้งค่ะ เพื่อนๆจ๋า ต้นบอนสีของเราต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าช้างเผือกใบบัวค่ะ อันนี้เราก็ได้ทำการแยกต้นออกมานะคะ แล้วก็นำน้องมาปลูกใส่กระถางใหม่ค่ะ ผลปรากฏว่าหลังจากที่ผ่านไป สามสี่ วันนะคะ ใบของเขาก็คือเริ่มเหลืองนะคะ เราก็หักออกเลยค่ะ เด็ดออกเลยค่ะ นี่ เขาอาจจะโดนแสงแดดค่ะ แผดเผาไปบ้างนะคะ ใบของเขาที่ไม่ตั้งไม่สวยแบบนี้นะคะ เราก็ เอ่อ เด็ดออกได้ค่ะ แล้วเราก็นำมาราดรดลงที่กระถางได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะบำรุงให้บอนสีของเราแตกหลอดขึ้นมาใหม่แทงใบขึ้นมาใหม่ได้สวยงามกว่าเดิมค่ะราดรดลงไปในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ค่ะจะทำให้บอนสีของเราสีสวยๆกัดสีได้สวยแบบนี้ค่ะ ชายชนที่เราเลี้ยงในตู้นะคะเราก็สามารถนำมาราดรดลงในกระถางได้ค่ะ นี่ค่ะเราลดลงไปเลย เร่งให้ชายชนของเรานะคะมีการแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ ลดลงไปเลย โอ้โหอีเหนาของเรานะคะกัดสีได้สวยมากเลยค่ะลดลงไปเลยค่ะเป็นการเร่งให้บอนสีของเรานะคะแตกพุ่มแตกหลอดได้ไวค่ะแถมยังกัดสีได้สวยใบของเขานะคะก็สดชื่นอยู่เสมอสดชื่นตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆดูสิชายชนของพี่แรมนะคะตอนนี้นะคะนี่เพื่อนๆมาดู นี่ค่ะ ชายชนนะคะตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ยต้นนี้นะคะมีเพียงแค่หนึ่งใบกับป้ายแดงนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะน้องแทงหลอดออกมาแล้วนี่ค่ะ แทงหลอดออกมานะคะผลปรากฏว่านี่ค่ะโอ้โหแดงมาเลยค่ะเพื่อนๆนี่ป้ายแดงมาเลยนะคะนี่ อันนี้น่าจะเป็นต้นวัชพืชนะคะเราก็เด็ดออกไปเลยค่ะถอนออกไปเลยค่ะอันนี้ วัชพืชค่ะไม่เกี่ยวนะคะเราก็ออกไปเลยนี่ค่ะ ต้นนี้แทงหลอดออกมาแล้วค่ะอืม ต่อมาค่ะเพื่อนๆนี่ชายชนต้นนี้นะคะก็กำลังแทงหลอดขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ค่ะเล็กๆนี่ค่ะนี่ใบของเขานะคะตอนนี้ก็สดชื่นแข็งแรงทุกต้นค่ะอันนี้นะคะเราก็เลี้ยงไว้ในตู้ค่ะเราก็เก็บไว้ในตะกร้าค่ะนี่ตะกร้าแล้วก็เราก็เอาถุงพลาสติกครอบไว้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาน้องนะคะมาให้แสงแดดในช่วงเช้าค่ะช่วงประมาณ สองสาม โมงเช้าค่ะแล้วเราก็เก็บไปไว้ในตะกร้าอบไว้เหมือนเดิมค่ะถ้าสีของชายชนซีดหรือว่าสีของบอนสีซีดนะคะเราก็จะนำบอนสีของเรามาตากแดดในช่วงเช้าค่ะเพราะว่าการได้รับแสงแดดเนี่ยเขาจะได้สังเคราะห์แสงแล้วก็สีของเขาก็จะสวยค่ะแต่ไม่ควรจะให้โดนแดดจัดค่ะเพราะว่าถ้าโดนแดดจัดเนี่ยสีของเขาจะซีดค่ะสีไม่สวยค่ะเราก็นำมาตากแดดในช่วงเช้าค่ะนี่บอนสีของเราแข็งแรงค่ะด้วยสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าช้างเผือกใบบัวของพี่แรมค่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวไปถึงหน้าร้อนนะคะเราก็จะใช้สูตรนี้ค่ะในการเร่งให้บอนสีของเรามีการแตกหลอดขึ้นมาใหม่แถมยังใบของเขานะคะเมื่อแทงหลอดขึ้นมาแล้วเนี่ยใบของเขาเนี่ยสดใสกว่าเดิมค่ะแถมยังสีเข้มสีเข้มจับใจสวยมากๆค่ะแล้วใบเก่าๆนะคะใบเก่าที่โดนแดดเลียนะคะเราก็สามารถเด็ดทิ้งได้ค่ะเด็ดออกไปเลยไม่ต้องเสียดายค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นะเนี่ยบอนสีที่เขาเนี่ยที่ใบเขาเป็นแบบนี้เขาอาจจะนำเชื้อโรคเชื้อรามาสู่ใบอื่นได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ทำการเด็ดทิ้งได้เลยค่ะใบไหนไม่สวยนะคะเราก็จัดการได้เลยค่ะนี่เพื่อนๆใบนี้โดนแดดจัดนะคะสีซีดอืมเราก็เด็ดออกไปเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะใบนี้นะคะ โดนแดดจัดค่ะ แล้วก็เด็ดออกไปเลย นี่ค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ ใบนี้ก็เหมือนกัน นี่ สูตรนี้นะคะ เราจะบำรุงบอนสีของเรานะคะ ให้เป็นการฟื้นปรับสภาพของบอนสีของเรานะคะ ให้ฟื้นตัว ให้ใบของเขากลับมาสวยได้ดั่งใจค่ะ ด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ทดลองทำแล้วก็นำไปใช้นะคะ นี่บอนสีของพี่แรมนะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราใช้สูตรนี้ไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยบอนสีของเราก็สีแดงเข้มจับใจเลยค่ะ แถมยังข้างในนะคะ มีการแทงหลอดนี้ค่ะ ขึ้นมาใหม่ค่ะ สามสี่ ใบนะคะ แข่งกันชูแข่งกันสวยค่ะ นี่ ลำต้นของเขานะคะนี่ค่ะ ตั้งตรงเลยค่ะ สีเด่นชัดเจนค่ะ ผักของพี่แรมที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังโตกำลังใหญ่ค่ะ พี่แรมก็มีการถอนออกไปกินบ้างทุกวันนะคะ นี่ ถอนทุกวันค่ะ ผักของเราก็ยังหนาเหมือนเดิมค่ะ เราก็ใช้สูตรนี้นะคะ ในการบำรุงพืชผักของเรานะคะ ให้โตเร็ว ให้มีใบที่กรอบ ใบที่หวานค่ะ ใช้เลยค่ะ ทุก สองถึงสาม วัน ลดหนึ่งครั้งค่ะ กุหลาบหินนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นดอกค่ะ แล้วก็ลดลงไปเลย ให้ดอกของเขาสดชื่น ลำต้นสดชื่นค่ะ ออมเงินออมทองค่ะ แล้วก็ลดลงไปเลย อโกนิมาค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาค่ะ นี่กำลังสีสวยค่ะ อันนี้ออกสีขาวปนเขียวค่ะ กำลังสวยน่ารักค่ะสูตรนี้นะคะสามารถทำให้มะนาวของเรานะคะ เร่งการติดดอกออกผลได้ด้วยค่ะ เราก็รดเป็นประจำค่ะ ทุกสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็ได้ค่ะ มะนาวของเราก็จะผลิดอกออกผลให้เราได้เก็บกินค่ะ